กลับมาติดตามช่วงที่ สอง ของยามเช้าริมเจ้าพระยานะครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ในทุกช่องทางขอบคุณคอมเมนต์ที่ส่งผ่านทาง
ค่ะ
Facebook Live นะครับวันนี้ความเห็นคึกคักหลายคนทักทายพี่วีเข้ามานะครับบอกคิด
ขอบคุณ
ค่ะ
ถึงกันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
หลายท่านก็บ่นมาเรื่องของปัญหาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนเรื่องของทุนเรื่องของอะไรต่างๆนะครับผมเห็นใน Facebook พี่รสนาโตสิตระกูลก็พูดถึงเรื่องราคาน้ำมันเหมือนกันนะว่าจริงๆราคาตลาดโลกลงไป
ค่ะ
สองสาม วันแล้วนะแต่ราคาบ้านเราขึ้นแล้วไม่ลง
ค่ะ
ไม่ลง
ค้างอยู่ยาวๆเลย
วางโทรศัพท์เลย
แล้ววันนี้เมื่อคืนราคาน้ำมันก็ขึ้นอีกแล้วก็คงเป็นข้ออ้างไง
ครับ แต่ช่วงก่อนหน้านี้ที่ราคาตลาดโลกลงเนี่ยค่าการตลาดสูงก็เข้ากำไรผู้ประกอบการไป
อืม อืม
เอาที่สบายใจ
ร้อง ร้องไห้ก่อน
<laughs> ตามนั้นนะครับ
Work from home
ค่ะ อ่ะ
อ่ะคอมเมนต์บางท่านที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับพวกเราอย่างใดไม่เป็นไรนะครับแต่ขอความเห็นที่สุภาพนิดนึงบางทีเขาไม่ได้ว่าพวกเราหรอกเขาว่านักการเมืองแต่คำค่อนข้างแรงขออนุญาตดำเนินการเอาออกนะ
อ๋อเหรอ ไม่แล้วคือแบบอย่าดุเราเยอะอะ เหมือนพี่คนนั้นที่บอกอ่านข่าวดีๆให้มันดีๆหน่อยอย่าเอียง คือรู้สึกว่าแบบอย่าดุโอ้เช้าเช้าใจบาง
จริงเหรอ
โอ้
<laughs> ไม่สนใจขอโทษ
เช้าเช้าใจบางมากเลยค่ะพี่
เกาหลีเกาใจ <laughs>
โอ้มาดูเรื่องนี้ดีกว่าคุณผู้ชม
ครับ
โอ้โหร้อนแรงมากเลยค่ะ คงจะได้เห็นกันแล้ว แล้วแบบโอ้โหสื่อนี้เล่นกันแบบสนุกมากเลยอะ
คือแบบพี่กบเนี่ยกลายเป็นแบบว่าเทรนด์เมื่อวานนี้มากๆเลยใช่ไหมคำว่าพี่กบเนี่ยอืม
แล้ว กับอินเตอร์คอนเขาใหญ่ อันนี้เราเอ่ยชื่อได้นะ
โอ้
เพราะว่าไอ้นี่แล้ว
มันก็ ชัดเจนเขาเองก็ออกมาจะออกจดหมายแถลงแล้วอืม
แล้วคืออย่ามีเรื่องกับนักสืบโซเชียลค่ะ เขาตามไปดูได้อะว่าแบบน้องที่เขาโพสต์คือด้วยความที่ว่าน้องที่เป็นคนต้นโพสต์เนี่ยเขาเขียนว่าเขาทำงานที่ไหน ก็เลยไปดูว่าเอ๊ะชื่อนี้ชื่อนี้ตามในตามในในแคปที่แคปมาเป็นใคร
ครับครับ
แล้วไปเจออยู่ในคลิปของคุณเกรฟการก้าวอะค่ะ คุณเกรฟการก้าวผันตัวเองเป็นเป็นยูทูบเบอร์พาไปเที่ยวโน่นนั่น เราดันไปอินเตอร์คอนเขาใหญ่ แล้วดันมีคนที่ไปแนะนำสวนพฤกษศาสตร์ของเขาเนี่ยชื่อพี่กบ
โอ้โหจบเลย
แต่แต่อันนี้หลายเดือนละเจ็ดเดือนที่ผ่านมา
อ่ะไม่ได้เพิ่งไปแต่ว่าคือเก่งมากนักสืบโซเชียลเก่งมากว่าไปตามเจอว่ามีพี่กบมีตัวตนจริงๆ เพราะตอนแรกโซเชียลก็แบบเอ๊ะเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรยังไงหรือเปล่า
เออ
พี่กบมีตัวตนจริงๆอืมแล้วก็คืออย่างที่เล่าให้ฟังไปหลายท่านอาจจะรู้แล้ว คือน้องเนี่ยก่อนหน้านี้ขออนุญาตลาไปฉีดวัคซีนก่อน แล้วก็พี่กบก็อนุญาตพี่กบคือเจ้านาย
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเธอกลับบ้านที่บุรีรัมย์เพราะคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเธอก็ขออนุญาตบอกคุณแม่อาจจะแบบไม่พ้นแล้วคืนนี้ขอลาต่อพี่กบไม่อนุญาตเจ้านายไม่อนุญาตบอกยังไงก็ต้องกลับมาทำงานแล้วน้องก็บอกว่าโอเคตอนนี้คุณแม่น้องเสียแล้วคงต้องแบบยังไม่ได้กลับไปน้องใช้คำว่าไม่ได้กลับไปแล้วนะคะอ่าเพราะว่าคุณแม่เสียแล้วต้องจัดการงานศพพี่กบก็เหมือนแบบแล้วให้มาเขียนจดหมายลาออก
อืม ครับ อ่า
น้องก็แบบได้ค่ะ อืมน้องก็เลยแคปในส่วนที่คุยกับพี่กบเนี่ยเอามาโพสต์ในโซเชียลด้วยความน้อยใจว่า มันเป็นเรื่องสุดวิสัยจริงๆ แล้วคนก็ตามไปดูใน Facebook ของน้องอะค่ะ ก็เห็นมาตลอดว่าคือคุณแม่น้องป่วย
อืม
น้องสลับกับพี่สาวในการเดินทางไปบ้านที่บุรีรัมย์
อืม
ไปดูคุณแม่ แล้วก็น้องบอกว่าถ่ายรูปคุณแม่ขออภัยนะคะ วาระสุดท้ายของชีวิต ส่งไปให้พี่กบที่เป็นเจ้านายดูเพราะกลัวเจ้านายไม่เชื่อ
อืม
เธอไม่ได้ต้องการที่จะแบบเหลวไหลอะไรยังไงเลย แต่ว่าเหตุสุดวิสัยจริงๆ
อืม
นักข่าวอะพยายามจะไปติดต่อ คือนักข่าวคะ น้องเพิ่งเสียคุณแม่
อืม
จนน้องต้องโพสต์ว่าตอนนี้ขอยังไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ คือเธอต้องจดจ่อกับการจัดการงานศพคุณแม่
ครับ
แต่ท้ายที่สุดน้องก็ต้องออกมาเปิดใจเพราะสื่อไปกันเต็มเลย
ไปที่งานศพ
อืม
เออ เปิดใจทั้งคุณพ่อน้อง
รองผู้ว่าบุรีรัมย์ก็ไปมั้งรู้สึก
คือคือเรื่องมันใหญ่จริงๆอ่ะเออแต่ก็นิดนึงอ่ะ
อืม ครับ
นิดนึงจริงๆค่ะคือท้ายที่สุดน้องพลอยโอ้
เนอะ ให้เกียรติหน่อยอ่ะอืมให้เคารพความเป็นส่วนตัวนิดนึงอ่ะให้เขาได้โศกเศร้าหน่อยไม่ได้เลยใช่ไหม
น้อง ไม่ได้เลยค่ะ อืม เพราะไม่งั้น
อ่ะก็น้องดันโพสต์เองไงน้องก็น้องก็อ่ะถูกไหม
อืม
ก็จะมี
ใช่
ถ้าน้องอยากจะต้องการความเป็น
ผลตามมา
ใช่ใช่
ส่วนตัวก็อย่าเพิ่งรีบโพสต์ตอนนี้ก็ได้แต่เข้าใจแหละคนเรากำลังอยู่ในความโศกเศร้าแล้วรู้สึกแบบ
ครับ
ฉันทำผิดตรงไหนหรอเออ
น้อยเนื้อต่ำใจ
ครับ
น้อง น้องเพราะว่าฉันทำอะไรผิดหรอ
เออเออ ฉันทำอะไรผิดเหรออืมครับครับครับ
น้องน้อยใจ น้องน้อยใจ ก็เมื่อวานเนี้ยค่ะ นักข่าวก็ไป ใครก็ไป เราถึงมีข่าวมาอ่านให้คุณผู้ชมฟังนี่แหละ
อืม
สรุปสั้นๆก็แล้วกันคือคุณพ่อ คุณพ่อของน้องพลอยเนี่ยอายุ หกสิบสาม ปี แล้วคุณพ่อก็คือเพิ่งสูญเสียภรรยาที่รักไปอ่ะ แต่คุณพ่อก็ยังให้สัมภาษณ์อ่ะ บอกลูกสาวยอมรับแล้วว่าใจร้อน น้องใจร้อนแล้วก็น้อยใจ แล้วก็อารมณ์ร้อนไปที่โพสต์ออกมา คุณพ่อน่ารักมาก คุณพ่อบอกอยากจะขอโทษทางโรงแรมด้วย
โอ้
คือ
คือคุณพ่อก็เข้าใจสถานการณ์ เพราะมันได้รับผลกระทบกันทุกฝ่ายครับ
เออ จริงจริงแต่
อืม
อืม
คือแบบด้วยความที่ลูกสาวอะเนาะน้องทำงานที่นั่นเจ็ดเดือนเองค่ะทำงานเจ็ดเดือนที่นั่นน่ะนะคะ
อืม
แล้วก็ผู้บริหารของโรงแรมเนี่ยเดินทางมาชี้แจงคือไปร่วมงานศพแล้วด้วยเลยค่ะ
อือหือ
อืมแล้วก็จัดการงานศพคุณแม่น้องให้เสร็จสรรพเลยนะคะ แล้วก็บอกน้องพลอยว่าอ่ะเสร็จงานคุณแม่แล้วน้องกลับไปทำงานที่โรงแรมได้ตามปกตินะคะ เพราะว่าเจ้าของโรงแรมไม่ได้รู้เรื่องนี้ด้วย คุยกันจบเรียบร้อยแล้ว ส่วนคนที่ชื่อกบที่ปรากฏในแชทเนี่ยเขาเปลี่ยนไปให้ทำงานตำแหน่งอื่น แล้วก็น่าจะพักงานไว้ก่อนด้วย
ผม ผมเข้าใจว่าพี่วีจะพูดว่าอะไร
<laughs> กลับไปทำงานต่อแล้วเจอหน้าพี่กบจะมองหน้ากันติดเหรอ
คือ คือคือต่อให้อยู่คนละแผนกแต่มันก็จะมีความรู้สึกอึดอัดใจ
อาย้ายพยะ อืมความรู้สึก
ใช่
กันเกิดขึ้นใน
ใช่
มัน
บรรยากาศการทำงานที่นั่น
มัน
ใช่ใช่
มันพูดง่ายแต่ว่ามันกลับไปยากอ่ะ
อืม ครับ
คือถ้าอย่างน้อยอะไรมันก็ต้องให้สวัสดิการให้อะไรน้องเขาแบบ
อืม ใช
ถ้าสมมติว่าน้องเขาจะไม่ไปต่อแล้ว
่
อืม
นะนะคะ
อืม
ส่วนพี่สาวของน้องพลอยค่ะ พี่สาวน้องพลอยบอกว่าคุณแม่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วคุณแม่อาการทรุด น้องอ่ะกลับบ้านมาเป็นระยะระยะจนกระทั่งรู้แล้วว่าคุณแม่ไม่รอดแล้วอะค่ะ ขออภัยที่ใช้คำนี้นะคะ เออน้องก็เลยแบบเนี่ยส่งทั้งถ่ายรูปทั้งส่งไลน์ไปขอเจ้านายที่ชื่อพี่กบอะค่ะ ทีเนี้ยคือก็ยังไงก็ต้องลาลาต่อลาต่อเนื่องอะค่ะ น้องตัดสินใจที่จะเดินทางไปทำงาน ต้องนั่งรถไฟไปที่ปากช่อง แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานประมาณ สิบห้านาฬิกา จากนั้นเดินทางจากบ้านตั้งแต่ แปดนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกาคุณแม่สิ้นใจ น้องก็เลยย้อนกลับมาบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
อ๋อ คือตอนที่คุณแม่ตอนที่พี่กบแกไม่อนุญาตเนี่ย น้องพลอยคือซื้อตั๋วแล้วกลับไปทำงาน แต่พอทราบข่าวคุณแม่น้องไม่สนใจอะไรแล้วกลับบ้านนะคะ ก็เลยแบบพอกลับมาปุ๊บเจอพี่กบตอบมาแบบนี้น้องก็คงจะแบบน้อยใจก็เลยตัดสินใจโพสต์แชทไปนะคะ ส่วนตัวน้องพลอยเองก็บอกว่าที่ผ่านมาบอกพี่กบมาโดยตลอดว่าคุณแม่ป่วยอาจจะอยู่ได้ไม่นาน แล้วก็อาจจะต้องลางานกระทันหัน หากเกิดอะไรกับคุณแม่ เธอบอกไม่ใช่เธอไม่เคยบอกนะ เธอบอกมาตลอด ช่วงที่รู้ข่าวจากแม่ ยอมรับว่าคือด้วยตำแหน่งของเธอเนี่ยไม่มีคนที่จะมาทำงานแทนได้นะขณะนั้น แต่เธอก็แจ้งมาโดยตลอด สุดท้ายเธอต้องถ่ายภาพคุณแม่ ส่งไปยืนยันในไลน์อะค่ะ ว่าจะขอลางานตามสิทธิ์ตามที่โรงแรมกำหนด แต่ดูเหมือนพี่กบไม่ได้สนใจมาช่วยอะไรหรือเห็นใจเราเลยก็เลยโพสต์ไปด้วยความน้อยใจ
ครับ อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องนี้การตรวจสอบโดยหน่วยงานภาครัฐก็น่าจะมีอยู่นะแต่ว่าสุดท้ายอย่างที่ทราบก็คือกลับไปทำงานได้ตามปกติเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ก็น่าจะต้องยุติไปนะครับมีข่าวว่าคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยมีคำสั่งให้ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงทางทนายรณรงค์แก้วเพชรก็ออกมาให้ความรู้ทางกฎหมายนะบอกว่าตามพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยเรื่องของการลากิจสามารถลาได้นะครับกฎหมายกำหนดให้ว่าลาได้ไม่น้อยกว่าสามวันต่อปีซึ่งนายจ้างต้องให้ลูกจ้างลากิจได้แต่การลากิจไม่ใช่ลายบอกแล้วจะหยุดได้ทันทีต้องรอให้อนุมัติก่อนเพราะการลากิจได้เงินเดือนและค่าจ้างนะครับส่วนกรณีพนักงานสาวขอลากิจแล้วนายจ้างไม่ให้แต่ให้ลาออกนั้นในทางกฎหมายหากลูกจ้างลาไม่ได้และขาดงานติดต่อกันสามวันโดยไม่ติดต่อนายจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ถูกไล่ออกได้แต่ในกรณีที่เกิดขึ้นพนักงานลาพาคุณแม่ไปหาหมอขาดงานหนึ่งวันไล่ออกไม่ได้นะครับการให้เขียนใบลาออกเป็นการบีบบังคับลูกจ้างอันนี้เป็นขั้นตอนตามกฎหมายแต่ก็อย่างที่เราทราบกันในสภาพความเป็นจริงเนี่ยหลายบริษัทหลายที่มันก็จะมีอะไรที่ซับซ้อนไปกว่านี้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสรุปว่าก็ยังกลับไปทำงานได้อยู่เพราะฉะนั้นการตรวจสอบทางกฎหมายก็น่าจะไม่ได้มีขั้นตอนอะไรเกิดขึ้นนะครับ
อืมอืม พี่วีคะพาไปดูจดหมายหน่อย
ครับผม ได้ครับ
เพราะว่าเขาออกเป็นจดหมายออกเป็นแถลงการณ์มานะ
ใช่ครับคุณแซนดี้
ออกออกเมื่อคืนนะช้ามาก
เออ
ต้องยอมรับว่าเป็นอะไรที่ช้ามาก
อืม ช้า อืมพาไปดูกันหน่อยค่ะพี่วี
อืม ครับ ก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนกลายเป็นกระแสสังคม และได้รับการรายงานข่าวไปอย่างกว้างขวางบนสื่อสังคมออนไลน์ตลอดวันที่ผ่านมา ทางรีสอร์ท ได้มีคำสั่งพักงานพนักงานคนดังกล่าวออกจากรีสอร์ทในขณะเดียวกันนั้นก็ได้ดำเนินการสอบสวนพฤติกรรมของผู้จัดการคนนี้ต่อไปนะครับ เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของเราเพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปอย่างไม่มีวันกลับ เราทุกคนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและพร้อมให้การสนับสนุนเธอและครอบครัว เพื่อให้สามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากและเหตุการณ์อันน่าโศกเศร้านี้ไปให้ได้อย่างเข้มแข็ง พวกเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เราทุกคนที่รีสอร์ทขอเป็นกำลังใจและพร้อมยืนหยัดเคียงข้าง ในทุกๆสถานการณ์ระหว่างช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ความเป็นอยู่ที่ดีของเพื่อนร่วมงานและพนักงานทุกคนคือหนึ่งในวัฒนธรรมองค์กรที่ฝังลึกอยู่ในหัวใจของเรา เรายึดมั่นในคุณค่าและวิธีปฏิบัติของ ไอ เอช จี Hotels and Resorts ที่ให้การสนับสนุนและเน้นการทำสิ่งที่ถูกต้องด้วยความเอาใจใส่และความจริงใจ หลักการเหล่านี้คือแนวทางส่องสว่าง เพื่อให้เรามองเห็นเส้นทางก้าวเดินและชี้นำวิธีปฏิบัติ และทุกๆความพยายามและตั้งใจของเราทุกคน
ครับ และคนตั้งข้อสังเกตว่าสำนวนภาษาไทยที่ใช้ในจดในจดหมายเนี่ยคือจดหมายฉบับนี้ไม่ได้ร่างมาจากภาษาไทย
มันมันมันเป็นสำนวนภาษาอังกฤษครับ
แล้วก็แปลออกมา
แปลออกมา
คือมันเขาให้น้ำหนักกับภาษาอังกฤษมากกว่า
ใช่ คือมันจะต้องต้องแปลไทยเป็นไทยอีกรอบหนึ่งอ่ะเพราะว่าคือเราจะเข้าใจประโยคนี้ยังไงอะครับ
ครับครับ
ถ้าเกิดเราเป็นคนที่เพิ่งจะสูญเสียบุคคลในครอบครัวว่า
อืม
อะไรนะ หลักการเหล่านี้คือแนวทางส่องสว่าง
ครับ
เพื่อให้เรามองเห็นเส้นทางก้าวเดิน และชี้นำวิธีปฏิบัติ คือ ถ้าเป็นสำนวนอังกฤษเนี่ยคำพูดเหล่านี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
rhetoric
อ่า
อืมอืมอืม
อืมคือคือเป็นความพยายามในการที่จะแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยการใช้คำพูด
ครับ ครับ
พอฟังเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันอาจจะฟังดูรื่นหู
เขาเขาใช้คำว่าอะไรครับในภาษาอังกฤษ
มากกว่าใช่ไหมครับอ่าเขาบอกว่าอะไรนะเอ่อ within the resort ในภายในรีสอร์ทของเราเนี่ย we hold steadfast to ไอ เอช จี Hotels and Resorts value คือค่านิยมองค์กรนะเรายึดมั่นในค่านิยมองค์กรของเราอย่างอย่างมุ่งมั่น
ครับ
ที่ which underscore doing what's right and genuinely caring ซึ่งก็คือเป็นสิ่งที่เป็นแนวทางในการทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ใส่ใจอย่างจริงใจอะว่างั้นเถอะ
ครับ
genuinely caring ไม่ได้แบบว่า
ครับ
care เป็นการแสดงแต่ genuinely caring นะครับ
แค่เฉยๆนะ
ซึ่งหลักการเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ อธิบายทุกการกระทำของเราได้
ครับ
These principles illuminate
อืม
ส่องแสงสว่าง
แต่มันไม่ใช่ไง คือ illuminate our path มันเหมือนว่า
อืมอืม
ครับ
เป็นเป็นคือหลักการเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็น
เป็นหลัก
เป็นหลัก
มันก็เป็นหลักการใน
การนำ
ในการ
การที่เรา
ครับ
ปฏิบัติ
ใช้ในการปฏิบัติแหละแปล
อืมอืม
อืม
แค่นี้ก็พอแล้ว
อืม
ครับ
ที่แบบว่า define ที่มันจะอธิบายทุกการกระทำของเรา
อืม
ครับ
หลักการเหล่านี้มันเป็นตัวอธิบายทุกการกระทำของเราว่าเราทำไปด้วยความจริงใจ
อืม ครับเพราะฉะนั้นก็เลย
คือหลักการแปลนี้มันเป็นนี่นี่คือจริงๆเนี่ย
ครับ
คุณไม่ต้องแปลคำอย่างนี้เขาเรียกเป็นการแปลแบบ verbatim มันจะมีภาษาเรียกคือแปลคำต่อคำ
อืม
อืม
ครับ
ซึ่งบางทีมันไม่เข้าใจไง
อืม อืม
คือต้องแปลให้เป็นบริบทของ ภาษาไทยอ่ะ
ใช่
โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปยึดตามทุกคำพูดแต่ก็ยังได้ใจความอยู่
ครับ เราเราหมายอย่างนี้ได้ไหมครับว่าจดหมายฉบับนี้ต้องการสื่อสารไปยังชาวต่างชาติมากกว่าคนไทย
ใช่
อ่ะได้ครับผมแน่นอนให้เห็นว่าองค์กรน่ะไม่ได้เป็นองค์กรที่ไม่มีหัวจิตหัวใจไม่ได้แบบใจดำยังมีความเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็คือถึงแม้จะสื่อไปยังต่างชาติเนี่ยด้วยคำพูดเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือน
ใช่
มันเป็นเหมือนคำพูดที่เขียนรอไว้แล้วอะครับมันเป็น pattern มัน
เป็น pattern มันดูประดิษฐ์
copy paste มาได้ไงครับมันไม่ได้มีการระบุชื่อของ
ครับ
อาพนักงานที่สูญเสียหรือว่าใช่ไหมครับคือก็แค่พักงานแล้วจะตรวจสอบมันมันดูน้อยไปไหม อ่า
มันดูเหมือน เอ ไอ อ่ะพี่วี
มันดูเหมือน เอ ไอ
มันดูเหมือน เอ มันดูไม่มีชีวิตอ่ะ
มันดูไม่มีชีวิต
ครับ
ดูไม่
ยิ่งพอแปลเป็นไทยแล้วยิ่งดูไม่มีชีวิตเข้าไปใหญ่เลยถูกไหมครับ
ไม่รู้จะใช้คำไหนดี แต่รู้สึกว่ามันไม่ได้มีความ พอไม่มีชีวิตปุ๊บ มันไม่มีความจริงใจ
ใช่
ไม่รู้ว่าจะแบบพูดแรงไปหรือเปล่านะคะแต่เรารู้สึกได้ว่าอันเนี้ยเหมือนแบบคุณไปเอาฟอร์มที่คุณแบบเขียนเอาไว้แล้วร่างเอาไว้แล้วอะ
ใช่ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าในในภาพมีลายเซ็นของแซนแซนดี้หลิวด้ว่ยหรือเปล่า
อาเหมือนจะมีนะครับ
เออมีไหมมีไหม
มีไหมฮะต้องต้องกลับไป
มีครับ
มีไหม
ดูภาพนิดนึงอ่า
มีมีเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นมาให้ดู
ว่าว่าว่า
อืมอืม
ดูให้อีกที
ถ้าเกิดมีลายเซ็น
ครับ
เพราะว่าผมเห็นผ่านๆเหมือนไม่มีลายเซ็นหรือเหมือนมีแต่ชื่อ
อืม
เนี่ย
มีมีลายเซ็นไหมฮะไม่มีด้วยเห็นไหม
ไม่มี
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าเหมือนจะมีชื่อของตัวผู้
นี่ไง ไม่ชื่อ
ไม่
จัดการ
ไม่ได้
แต่คือ
อยู่
ไงคือต้องมีลายเซ็นไง
มันต้องมีลายเซ็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ครับ
อืมอืม
หาตัวต้นฉบับนิดนึง
ไม่มีฮะนี่ไงนี่ไม่มีลายเซ็นนะเนี่ย
ครับ
ใช่
นี่นี่ยิ่ง เอ ไอ เลยเนี่ยนี่นี่คือพนักงานทำแล้วล่ะอย่างเงี้ย
ใช่ไหม คือ
รีบทำไว้ก่อน
ตอบโต้ก็ช้าด้วยส่วนหนึ่งจนกระทั่งแบบ
ใช่ แล้วขอโทษนะครับโรงแรมแบบนี้พนักงานแบบนี้ถ้าเป็นแซนดี้จริงๆเนี่ยทวีตได้แล้ว
ใช่
จดหมายตามมาทีหลังได้
ส่วนตัวเนาะต้องออกมาก่อนอืม
ทวีตก่อนอ่ามันมันต้องแสดงความจริงใจมากกว่านี้นิดนึงนี่เป็นเรื่องของ
ใช่
crisis management เลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็ดูเอาสิคะ
ไม่มีลายเซ็นอะ น้องพิมพ์ ถูกไหมมันยากเหรอ e-signature ก็มีไอ้คนที่ทำจดหมายฉบับนี้เนี่ย
อย่างน้อยนะลายเซ็นที่แบบอ่า
ก็ไปเอาลายเซ็นนายมาใส่หน่อย
ถูก
อืม มันไม่ได้
เนี่ยค่ะเอาล่ะ แต่ต้องมาเตือนกันไว้ก่อนนะคะ
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะไม่พอใจการกระทำของพนักงาน
ครับครับ
แล้วมันส่งสีเออส่งผลเสียต่อโรงแรม ไม่ใช่เฉพาะสาขาที่เขาใหญ่เท่านั้นนะคะ แต่ปรากฏว่ามีคนไปดูมาเนี่ย ไปรีวิว ไปให้ดาวหนึ่งดวงไปกดโกรธอะค่ะ อินเตอร์คอนสาขาต่างประเทศหมดเลยค่ะ ที่เป็นเออเป็นใน chain ของอินเตอร์คอนหมดเลยค่ะ
เหลืออุ้ยอุ้ยนั่นก็เกินไปอืมอืม
เอ่อมีคำถามค่ะ เพราะว่าเพจดังเนี่ยมีการตั้งประเด็นคำถามว่าเอ๊ะทัวร์ลงหนักไปหรือเปล่า ในนี้ใช้คำวัยรุ่นทัวร์ลงหนักไป ชาวเน็ตรีวิวโรงแรมแย่ทุกแห่ง คือโรงแรมในเครืออินเตอร์คอนนะคะพี่วีคุณโก้
อื มอืม
ซึ่งโรงแรมในเครือนี้ตามรายงานบอกว่ามีคนเข้าไปรีวิวคะแนน หกสิบห้า สาขาทั่วโลก
โอ้โห
แล้วไปยึดเอาจากเนี่ยค่ะ ไปยึดเอาจากกรณีของที่เขาใหญ่ที่เนี่ยค่ะ ที่มีประเด็นกันอยู่นะคะ ซึ่งโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ให้บริการอยู่หลายประเทศก็คือ Intercon International <coughs> เป็นระดับ International แล้วก็เป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ อะอย่างเช่นที่หัวหินก็มี
อืม อืมอืมอืม
บางคนไม่พอใจค่ะ <laughs> นอกจากไปกดโกรธแล้วว่ายังไปรีวิวแบบเท็จๆอะพี่วีคุณโก
แล้วคุณต้องเข้าใจนะว่าบางทีคือ
้ โอ้
เหล่านี้คือ ไอ เอช จี เนี่ยเป็น chain
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่
property แต่ละที่เนี่ยก็จะมี investor คือมีเจ้าของแต่ละคน
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมครับ อย่างหัวหินก็ก็เป็นของคนหนึ่งก็ได้
ของนักการเมืองอะพูดไปเลยเออ
ของนักการของคุณสุวัฒน์นะ <laughs> ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วแหละโอ้
<laughs>
ครับ
<laughs> มันก็ชัดเจนไหม แต่ว่าก็คือเขาก็เอา
ค่ะ
chain ของ ไอเอช
ใช
จี มาวันหนึ่งคุณสุวัฒน์เบื่ออยากจะเปลี่ยนก็ได้คือพ่วกนี้เป็น
่ ใช
contract
ใช่
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องแยกให้ออกด้วย
ครับ
คุณไปโจมตีคือถ้าจะถ้าจะถล่มก็คือถล่มแค่เขาใหญ่พอ
ค่ะ
<laughs> หรือไปวิพากษ์วิจารณ์ ให้มันตรงจุดครับ ไม่เกี่ยวกับพนักงานคนอื่น มันก็ไม่แฟร์กับคนอื่นด้วยถูกไหมครับ
คือถึงแม้ว่าจะเป็นอินเตอร์คอนเขาใหญ่ก็ตาม แต่ถ้าเกิดคุณไปรีวิวว่าบริการไม่ดีบริการแย่ทั้งที่คุณไม่เคยไปใช้
อืม
อันนี้ก็
อันนี้ก็ผิด
มีโทษนะ
อ่า
คือที่พีกว่าบริษัทแม่โดนด้วยค่ะพี่พี่วีคุณโก้
อืมอืม
คือเป็นไปในทางลบหมดเลย ทางบริษัทส่วนใหญ่เขาต้องปิดคอมเมนต์แล้วก็ปิดการรีวิวชั่วคราวนะคะ
อือฮึ
ทางเพจเขาก็เลยบอกว่าถ้าจะรีวิวเพื่อจะเรียกร้องคำตอบหรือการแถลงใดๆ นึกถึงผลกระทบด้วยนะคะ ตอนนี้บริษัทสาขาที่เป็นประเด็นเนี่ยเขารอแถลงการคืออันเนี้ยเขาออกมาเตือนก่อนที่แถลงการฉบับเนี้ยจะออกมา
อืม อืม
ใครที่ไปรีวิวไปลบนะคะ เขาไม่สามารถลบเองได้ จะรอเรื่องจบก็ได้ เพราะจะมีสาขาอื่นที่เดือดร้อนไปด้วย
ครับ ในแง่ถึงของผลกระทบเนี่ย
ครับ
<clears throat> ถ้าเราละความเป็นเชนใหญ่ ความเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ไว้ก่อนเราคิดว่าเป็นธุรกิจอะไรสักธุรกิจหนึ่งที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเราเราไม่พอใจ
อืมอืม
เรา
อืม
อืม
ไปถล่มเขา เราไปทำให้ธุรกิจเขาดำเนินต่อไปไม่ได้ บางครั้งเราอาจจะต้องนึกถึงคนอื่น ๆ ที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องที่เขาทำงานอยู่ในบริษัทนั้น
อืม
ใช่
โรงแรมแห่งนั้น
อืม
ธุรกิจแห่งนั้น
ใช่
เขาอาจจะต้องมีคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยที่ต้องดูแลอยู่เหมือนกัน
อืมจริง
อืม
ตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีแต่อยู่มาวันหนึ่งไม่มีงาน
อืม อืม
งานน้อยลงรายได้หาย เพราะคนรีวิวเอาสะใจคนรีวิวเพราะอ้างว่าตัวเองเห็นใจคนที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
แต่ไม่ได้ไปดูอย่างอื่นนะมันไม่ได้ครับ
อืม
แล้วประเด็นคือคนที่ไปรีวิวแบบเนี้ยที่ไปเล่นงานคุณกบคนเนี้ย
อืม อืม
เคยไปใช้บริการเขาจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
อันนี้มันก็ไม่แฟร์
คือผมว่ามันต้องแยกเลยนะมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ
อืมอืม
นี่มันเป็นเรื่องของ management เป็นมันเรื่องของเอ่อการบริหารทรัพยากรมนุษย์
ใช่ ครับ
มันไม่เกี่ยวข้องกับอ่าบริการของโรงแรมโดยตรง
การถูกต้อง
คือคือคุณถ้าจะวิจารณ์เนี่ยคุณต้องวิจารณ์ในเรื่องของ human resource มากกว่าว่าเออในแง่ของแบบว่าเออถ้าจะไปสมัครงานที่นี่อาจจะต้อง หรือหรือเป็น case study ของของเรื่องของการจัดการบริหารทรัพยากรมนุษย์มากกว่า
พิจารณานิดนึง
มากกว่าบริการของโรงแรม
หรือ ถ้าจะคอมเมนต์คุณควรไปคอมเมนต์ใน Facebook หรือในอะไรที่เขาโพสต์เอาไว้ แต่ไม่ใช่ไปรีวิว
อืม
เพราะว่ามันเป็นส่วนคนละส่วนเหมือนที่พี่วีบอก
อืม ใช่
รีวิวคือมันต้องคนไปใช้บริการจริงอ่าแล้วคุณมีอะไรจะชื่นชมจะ
ถูก
complain อ่ะช่องเนี้ยคุณเต็มที่
คุณต้องรีวิวคนที่ให้บริการคุณในอย่างในเคสนี้เนี่ยน้องพลอยก็ดีหรือพี่กบก็ดี
ถูกถูก
ไม่ได้เป็นคุณที่คุณมีปฏิสัมพันธ์โดยตรง
ถูก
แล้วคุณไปเหมือนกับไปรีวิว
ครับ
เท็จ
ตัวตัวองค์กรเขาอย่างเงี้ยมันก็แปลกๆแล้วล่ะอืม
อืมอืม คือบางทีอย่าทำตัวเป็นผู้
คือมันไม่ใช่เรื่องของการรีวิวไงคุณคุณวิจารณ์ได้
ใช่
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ผมแยกให้ออกนะครับ คุณวิจารณ์ได้แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะไประบายด้วยการไปรีวิวว่าเขาแย่เนี่ยอันนี้ไม่ถูก
คืออย่าทำตัวเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมแบบเกินขอบเขตอ่ะ
มันผิดประเด็นไงเออ
อืมเกินขอบเขตแล้วคนอื่นเขาเดือดร้อนอ่ะ
คุณวิจารณ์เขาว่าวิจารณ์ได้เลยว่านี่คือมันเป็นการแบบเนี่ยใจดำเอยเป็นเรื่องของนายลูกน้อง
ถูก
แล้วก็ยกเคสที่อื่นมา มันไม่ใช่มีที่องค์กรนี้องค์กรเดียวถูกไหมครับเป็นเรื่องบุคมันเป็นเรื่องของคนอ่ะ
ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องของคุณกบคนนี้กับน้องพลอย
ใช่ๆ
แล้วเราก็ยังไม่ได้ฟังคุณกบด้วยว่าว่าเขาจะชี้แจงยังไง
อืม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 
เขาอาจจะมีความจำเป็นอะไรด้วยหรือเปล่าที่เขาถึงตอบคุณพลอย
อืม
มีแต่มีแต่ข้อมูลจากน้องน้องพลอยอ่ะตอนนี้
ใช่ใช่ ใช่
อันนั้นโอเคแน่นอนเขาเป็นฝ่ายที่สูญเสีย อันนี้เราเข้าใจใช่ไหมครับ แต่ว่าก็ต้องฟัง
อืม ก่อนหน้านี้มีอะไรยังไงกันมาหรือเปล่าถูกถูก
เหตุผลของ ก็ต้องฟังเหตุผลของคุณกบด้วยนี่เขายังคือโรงแรมถึงได้บอกไงว่า suspend แล้วก็กำลังตรวจสอบอยู่
ครับ
อืมอืม
อ่ะถึงจะเป็นภาษา เอ ไอ ก็ตาม
ใช่
<laughs> แต่ก็ต้องแยกให้ออกคือคือเราวิจารณ์วิจารณ์วิจารณ์พฤติกรรมแบบนี้ถูก
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ไปรีวิวโรงแรม
แล้วที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะบรรดาพวก
ครับ
influ ทั้งหลายอะไปไวมากเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ไปไวอะค่ะไปไวหมายถึงแบบโอ้ไปทั้งเฟซของน้องไปทั้งเพจของโรงแรมไปทั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่ไม่แน่ใจว่าเขาหิวแสงหรือเขาแบบ
ผมว่าส่วน
รู้สึกมีส่วนร่วมจริงๆหรืออะไรจริงๆอะ
ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะแบบว่าหิวแสงแล้วก็ให้มีตัวตนขึ้นมาเพราะว่าคุณต้องไม่ลืมว่าโรงแรมอื่นก็อาจจะมองอยู่ว่าเอ้ยใครที่เป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้
จริงนะ
แล้วถ้าเกิดมันมันเป็นดาบสองคมนะครับ ใช่เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์แต่ถ้าเกิดว่าคุณแสดงด้านมืดออกมามากกับการไปถล่มวันหลังเขาก็จะต้องระวังตัวในการเชิญคุณไปรีวิวโรงแรมของเขา
อืม
ครับ
ด้วยเหมือนกันนะครับ
เขามีแฟนคลับเยอะไม่ต้องกลัว
อ๋อจ้ะมันเป็นกลุ่มเป้าหมายของโรงแรมหรือเปล่าหลาย
ครับ
ๆโรงแรมนี่คือปัดไม่เอาอินฟลูเหล่านี้เลยนะครับ
อืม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  จริง
แล้ว I นี่ผมพูดได้เลยว่า ไอ เอช จี เนี่ยเขาก็จะมี Six Senses ซึ่งซึ่งผมก็ก็เคยไปไปนำเสนอ property เหล่านี้เนี่ยหลายครั้งแล้วในรายการอีกรายการหนึ่งของผมนะครับ พี่ที่เขาเป็น พี อาร์ เขาก็บอกเองเลยว่าเขาก็ไม่ได้ให้ทุกคนมาเหยียบโรงแรมเขานะ
เขาก็เลือกนะจ๊ะ
เขาก็เลือกนะจ๊ะ คุณจะมามามั่วๆ มาแบบว่าหลอกแบบอยู่ฟรีอยู่ฟรีกินฟรีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูเหมือนกัน เพราะว่ามันก็กระทบกับหน้าที่การงานเขา คือทุกทุกอย่างที่เวลาเขาเชิญคนไปรีวิวอะไรแบบนี้มันต้องตีออกมาเป็นเซลล์ให้กับโรงแรมเขาได้ด้วยไงครับ มันไม่ใช่ว่าแหมมันมันไม่ใช่ พี อาร์ เหมือนสมัยก่อนว่าเชิญสื่อมา
ค่ะ
spoil แบบอยู่ฟรีกินฟรี
ขอเสียง spoil ใหม่อีกทีหนึ่ง
spoil Thai oil
spoil ใช่ใช่ มีผล
All new all new ใช้กัน
ออนิ ว
all new ไม่มันต้องไอ้รถกระบะกับ Rolls Royce เนี่ยอะไรเนี่ย all new all new ผมนึก
พ่อน้องออนิวมันเป็นศัพท์เฉพาะ
ฟังอยู่มันคือ all new ไม่ใช่เหรอ all all A double L แล้วก็ new
มาจากภาษาอังกฤษ all new
มันมาจากภาษาอังกฤษ all new
แต่ว่า ออกอย่างนี้มันไม่ได้ มันต้องแบบออนิว
เวลาเขียนไทยเขาออ่างสองตัวพี่
มันต้องบ้านๆพี่วีเอาจริง อเฉยๆอออแล้วก็นออีวอนิวค่ะ
ครับ
ออนิว
เอาที่สะดวกเลยจ้ะ staff code
อ่ะไปดูเรื่องนี้กันดีกว่า
ไปดูประเด็นอื่นๆกันต่อนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะมีการดำเนินคดีกับพวกเกรียนคีย์บอร์ดเช่นเดียวกันนะ
อืม
เป็นกรณีที่ไปกล่าวหาสสพรรคประชาธิปัตย์เอาล่ะเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยจริง แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือคดีเขายกฟ้องกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไปกล่าวหาไว้ในโซเชียลมันไปไกลกว่านั้น เพราะฉะนั้นจะต้องมีการดำเนินคดีกันเกิดขึ้น คุณชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชประชาธิปัตย์พูดถึงกรณีโลกโซเชียลมีเดียที่ไปแชร์ข่าวคุณทรงศักดิ์มุสิกองสสนครศรีธรรมราชเคยเป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา โดยคุณชัยชนะชี้แจงบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยกระบวนการยุติธรรมไทยเป็นระบบกล่าวหา ทางคุณทรงศักดิ์มีการพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและคดีที่ถูกกล่าวหานั้นอัยการจังหวัดนครศรีธรรมราชสั่งยกฟ้องไม่ยื่นฟ้องต่อศาลไปตั้งแต่สามสิบเอ็ดมีนาคมซึ่งคุณชัยชนะก็ยังไปพูดถึงกรณีต่างกับคดีของสสระยองของบางพรรคนะซึ่งโดนดำเนินคดีลักทรัพย์แล้วมีคำพิพากษาอันนี้เป็นเรื่องของการหยิบยกประเด็นทางการเมืองมาโจมตีกันอย่างไม่ถูกต้อง คุณชัยชนะใช้คำว่าเรื่องนี้มาจากคณะก้าวไกล จริงๆต้องคณะก้าวหน้านะ
อืม
ชัดเจนว่ามาจากไหนยืนยันประชาธิปัตย์ไม่สะเพร่าในการคัดคนและขณะนี้คุณทรงศักดิ์ก็ไม่ได้มีคดีอะไรติดตัวเพราะยกฟ้องไปแล้วถามว่าจะดำเนินคดีกับผู้ที่เผยแพร่โพสต์อย่างไรคุณชัยชนะบอกว่าคุณสมศักดิ์กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีเอาผิดตามพรบพรบคอมนะครับเพราะเจ้าตัวเสียหายและน่าจะฟ้องได้ภายในสัปดาห์หน้าถามว่าเรื่องที่ปล่อยออกมาหวังผลทางการเมืองใช่ไหมคุณชัยชนะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการดิสเครดิตเมื่อพรรคเขาโดนเขาก็พยายามหากรณีพรรคอื่นมาเทียบถ้าบอกว่าเป็นพรรคการเมืองที่มาจากประชาธิปไตยก็ต้องทำการเมืองอย่างตรงไปตรงมาและอย่าตีกิน
อืมอ่ะส่วนนอกจากนี้ค่ะ ไหนๆพูดถึงกรณีของพ่อน้องออนิวออนิวกลัวอะไรกับ Rolls Royce
ฟังแล้วอยากกินอส่วนเลย
Rolls Royce ค่ะ
all new
อ่าแต่เขาเรียกอย่างนี้กันจริงๆพี่วี
รู้ก็ก็ก็นึกอยู่ตั้งนานไงว่ามันคืออะไร อ๋อ มันคือ all new
ใช่ใช่
เขาจะแปลว่าอะไรฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกความหมาย
มันมันเป็นรุ่นรถ all new
all new
อ่า
เออ
เออก็แล้วยังไงอะ
วัยรุ่นสร้างตัว คือถ้าเกิดเราจะเรียกให้แบบ all new อย่างเงี้ยมันก็ดูมันก็ดูแบบไม่
all all new
มันไม่คือ
small
อ่า
คุณออกเสียง small ไม่ได้ใช่ ไหม
top of the world อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเอากลับมากลับมาเดี๋ยวไม่ทันข่าว
เซนทรัลเวิร์น
ต่างประเทศ
all new all new all new all new
ออนิวเออ
อ่าว่า
พ่อน้องออนิว คือมีกรณีอย่างนี้ค่ะ คือโอเคไอ้เรื่องซ่อมรถไอ้เรื่องอ่าคดีความก็ว่ากันไปกันแล้วกัน แต่ทีเนี้ยมันก็มีการตั้งคำถาม
อืม สาวจีนไม่ใช่คนใจดี
กับ แล้วพูดฉันก็ไม่ใช่คนใจดีนะฉันพูดไทยได้ด้วยนะอ้าวไม่ใช่
เย้ เอ้ย
คือเอ่อเจ้าของรถเนี่ยค่ะสาวจีนคนนี้คนตั้งคำถามว่าเขาทำอะไรอ่ะเจ้าตัวบอกแล้วว่าเขามีร้านอาหาร
เออ อ่ะ
อืม
ทั้งที่ทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ที่พัทยา
ครับ
โอ้โหขับรถคันสามสิบสี่สิบล้านแบบนี้เนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะธุรกิจอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออยิ่งตอนนี้ใช่ไหมแบบจีนเทาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่คือทนายความปฏิเสธเลยว่าไม่เขาทำธุรกิจถูกต้องทุกอย่างเขาอยู่ไทยมาหลายปี ชาวเน็ตก็ยังสงสัยไม่เลิกเฮ้ยแล้วทำไมพูดไทยไม่ได้อยู่ไทยหลายปี
เออ
อันนี้ก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เออ
ก็เป็นเรื่องของเขา
ถูกแต่ว่าที่นี้มันมีข่าวค่ะคุณผู้ชม ไม่รู้บังเอิญหรือยังไงก็ไม่ทราบได้นะแล้วเป็นพื้นที่เป็นหมายฮะ
ก็ แต่นิดหนึ่งก็มีคนไทยหลายคนที่อยู่ในต่างแดนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ
แรง
เอ้า
ครับ
ก็มีนะไม่ใช่ไม่มีอืม
แรงมากแม่ อ่ะไปดูข่าวนี้กันก็แล้วกันค่ะเพราะตำรวจไซเบอร์เนี่ยไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นทุนจีนคริปโตแล้วไปยึดรถโรลส์รอยซ์
อืม อืม
แล้ว
แต่ย้ำนะคนละกรณีกันไม่ใช่คนเดียวกันไม่ใช่คันเดียวกัน
ไม่เกี่ยวถูกถูก ถูกบังเอิญบังเอิญอะไรเบอร์นี้ค่ะพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาค่ะผบชสอทแล้วก็นายตำรวจที่เกี่ยวข้องเขาเปิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายตัดวงจรภัยออนไลน์สองยุทธการคือทลายเครือข่าย call center ล่าลวงหลอก อี พี สอง กับปิดจ็อบล่าขุมทรัพย์ล่าขุมทรัพย์ราชาคริปโต อี พี สี่จ้ะ
ครับ
เขาไปกันยี่สิบเก้าจุดไงหนึ่งในนั้นไม่มีชลบุรีเขาไม่ได้ไปเฉพาะชลบุรีเธอเขาไปกรุงเทพปทุมและชลบุรีค่ะที่นี้ที่น่าสนใจเนี่ยสามจุดคือคอนโดหรูกลาง
อือหือ อุ้ย
อโศกพระรามเก้าอะค่ะเอาหมายค้นไปพบเป็นชาวเมียนมาโมเมเอค่ะวัยยี่สิบสี่ปีโมเมเอเนี่ยมีหมายจับของศาลจังหวัดขอนแก่นนะคะลงวันที่สิบหกสิงหาคมคือไปฉ้อโกงแล้วคือทำทีเป็นเจ้าพนักงานแต่ไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานแล้วเอาข้อมูลเท็จลงระบบคอมพิวเตอร์ค่ะคือพูดง่ายๆเป็น call เป็น call center ที่ไปหลอกลวงประชาชนและทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็มีความผิดฐานฟอกเงินด้วยนะคะไปยึดเงินสดๆมาได้ สี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาทสมุดบัญชีธนาคารสิบเจ็ดเล่มบัตร เอ ที เอ็ม บัตรกดเงินสดสิบหกใบและก็ตรงนี้อีกสองจุดยังไม่พบสิ่งผิดกฎหมายหรือเชื่อมโยงใดๆนะคะก็ ตอนนี้กำลังดูอยู่เพราะว่าจุดที่ไปพบอีกจุดหนึ่งเป็นทรัพย์สินของเครือข่ายราชาคริปโตค่ะผู้ต้องหาตามหมายจับหนึ่งรายนอกจากนี้ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีไปยึดรถโรลส์รอยมาได้หนึ่งคันค่ะ
อืม
แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยก็ไป จะแถลงการจับกุมอีกครั้งหนึ่งนะคะตำรวจต้องรีบบอกเลยนะว่าโรลส์รอยที่ยึดมาได้จากชลบุรีไม่เกี่ยวข้องกับคดีกระบะซิ่งชนท้ายก่อนอันนี้แต่ประการใด
ครับ
แต่มันบังเอิญมาพอดีก็เลยต้องบอกก่อนว่าไม่เกี่ยวนะอืม
อ่ะปิดท้ายสั้นๆนะครับเรื่องของการจับกลุ่มการทุจริตในหน้าที่การงานนะเป็นเจ้าหน้าที่ปปชนะครับส่วนกลางร่วมกับภาคสามร่วมกับทางปปชอุบลราชธานีแล้วก็พนักงานไต่สวนเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.วารินชำราบเมื่อวานนี้นำกำลังจับกลุ่มตัวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอบต.ดอนใหญ่นะครับ
ออนิว อืม
นายนวลหงส์พรหมพรหมดาวอายุ ห้าสิบหก ปี พร้อมด้วยนางสาวอนุธิดาเวียงจันทร์อายุ ยี่สิบเก้า ปี พร้อมของกลางเป็นซองใส่เงินสดจำนวนหลายซองด้วยกันบนซองมีชื่อลูกจ้างเขียนอยู่และในซองนั้นก็มีเงินนะครับ อ้างว่าเป็นการเรียกเก็บเงินเรื่องของจะได้เป็นการต่อสัญญาลูกจ้างนะกรณีนี้สืบเนื่องมาจากว่าทางเลขาทางเลขาธิการรองเลขาธิการปปชภาคสามได้รับการร้องเรียนจากลูกจ้างของอบตดอนใหญ่ว่าทางนายกอบตนั่นแหละมีการเรียกรับเงินค่าต่อสัญญาจ้างที่กำลังจะหมดสัญญาในเดือนในวันที่
อ่าอ่าอ่า
สามสิบ กันยายนนี้ประมาณ ยี่สิบ รายเรียกค่าต่อสัญญาลูกจ้างเนี่ยรายละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ให้อนุธิดาที่เป็นลูกจ้างอีกคนหนึ่งเป็นผู้ไปติดต่อแจ้งกับลูกจ้างทั้ง ยี่สิบ คนว่าให้นำเงินมาให้ภายในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้พอเจ้าที่ปปชรับทราบก็เลยวางแผน จับกุมนะครับเอาธนบัตรที่เจ้าหน้าที่ทำหลักฐานเอาไว้ใส่ซองให้ลูกจ้างเอาไปให้แล้วก็เนี่ยพอไปจ่ายกันเรียบร้อยก็เอากำลังบุกจับนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนเดิม
คุณคุ้น
อบตที่นั่นนายนวลหงให้การปฏิเสธบอกถูกกลั่นแกล้งเนื่องจากเข้มงวดทางวินัยกับเจ้าหน้าที่ในอบตดอนใหญ่แล้วก็ไม่ทราบเรื่องเงินแต่ทางอนุธิดาคนเรียกรับเนี่ยที่เป็นนายหน้าไปติดต่อรับสารภาพว่าได้รับมอบหมายจากนายนวลหงจริงให้เป็นผู้ไปติดต่อแล้วก็รวบรวมเงินค่าต่อสัญญาจ้างแล้วก็เป็นคนรวบรวมเงินทั้งหกซองที่วางอยู่บนโต๊ะของนายนวลหงจริงนะครับ
อ่า
อืม
หลังจากนี้ก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
เอาไปทำผ้าป่าเอาไปจองวัตถุมงคล
ครับ
มีชื่อลูกจ้างอยู่บนซอง
หรือเปล่า ก็เหมือนนั่นไง
เงินทำบุญเลยเหรอลูกจ้าง
เหมือนนั่นไงกรณีอธิบดีนั่นไง
เช่าพระ เช่าพระแต่นั้นโดนออกราชการไปแล้วนะ
ไม่รอดหรอกอืมอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่
อืม
ครับ
ช่วงหน้าข่าวต่างประเทศกับพี่วีรออยู่ค่ะ